คิวยาวคน ลอยกระทงนะครับ คิวยาวลอยกระทงนะเป็นจุดจุดลอยกระทงใหญ่ๆจุดหนึ่งนะครับ โอ้ แปดสิบ ตีซะ โอ้ยังไม่หมด ตรงฝั่งนี้ก็มีอีกนะครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ยังยังไม่หมดอีกนะครับ ปีกปีกตรงนั้นเนี่ยนับได้สักร้อยนะครับแต่ตรงนี้นี่น่าจะสัก สองร้อย นับไม่ถูกครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจะ ข้ามสะพานนะครับ ทางซ้ายจะเป็นเมกานะครับเมกาสะพานเหล็ก เดี๋ยวไปดู วงแจ๊สเมื่อกี้นี้